อาตมาชื่อ พระทองใบคุณาสาโล อุปสมบทเมื่อปี 2509 ปัจจุบันนี้ก็ 40-50 กว่าพรรษา เพราะฉะนั้นเมื่อ อาตมาบวชแล้ว ได้พรรษา 5ก็เป็นกรรมวาจา เสร็จจากกรรมวาจาแล้วพ.ศ. 2516 อาตมาภาพก็ได้รับตำแหน่งเป็น ฐานาของหลวงพ่อหนูเกสโลหรือพระครูเมธี ธรรมสาธกอดีตเจ้าคณะอำเภอองครักษ์ ในปีพ.ศ. 2516 เมื่อปีพ.ศ. 2500 ติดต่อไปแล้วอาตมาภาพก็ได้รับตำแหน่ง เป็นพระเลขา เมื่อพ.ศ. 2522 เมื่ออาตมาเป็นเลขาของเจ้าคณะอำเภอคือหลวงพ่อหนู แล้วก็ได้ทำหน้าที่หรือว่าทำหน้าที่ตามตำแหน่ง ที่ได้รับมอบหมายจากพระเถระผู้ใหญ่ให้ดำเนินการในกิจการของคณะสงฆ์ เรื่อยมา จนถึง อายุไขของหลวงพ่อพระครูเมธีธรรมสาธุก ปี 2533 ท่านได้ถึงแก่มรณะ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2533 เป็นต้นมา ต่อจากนั้นอาตมาภาพก็ได้รักษาการหรือได้ดูแลวัด สุนทรพิชิตารามหรือว่าวัดบึงพระอาจารย์เดิม เรื่อยมาจนได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส ปีพ.ศ. 2535 จนมาถึงปัจจุบันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2540 อาตมาภาพก็ได้รับตำแหน่งเป็นพระครูสัญญบัตรชั้นตรี และปีพ.ศ. 2551 อาตมาภาพก็ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลบึงพระอาจารย์ และได้รับตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌายะ จนอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้
แล้วตอนพระอาจารย์บวชเนี่ย พระอาจารย์ทันหลวงพ่อหนูไหมฮะ
อ้าวพ่อหนูเป็นกรรมวาจาเป็นคู่สวด
อ๋อ
พ่อหนูเป็นกรรมวาจาอาตมา อุปสมบท09
แล้วท่านเคย เล่าเรื่องอาจารย์ฟ้อนดีสว่างให้หลวงพ่อฟังบ้างไหมครับพระอาจารย์หนูอะ
ก็ได้รับฟังจากท่านมากนะ
เรื่องอะไรบ้างครับช่วยเล่าให้พวกเราฟัง
เรื่องวิชาอาคมต่างๆ ที่ท่านปฏิประสาทให้หลวงพ่อหนู เพราะว่าหลวงพ่อหนูเมื่อก่อนนู้นก่อนท่านจะบวช ท่านเป็นตำรวจ อยู่ที่อำเภอองครักษ์เขาเรียกว่าตำรวจ เมื่อครบเกษียณแล้วก็ต้องออกมาแบบราชการทหาร ทีนี้ตอนเป็นตำรวจแล้วท่านก็ไปเจอกับ ชื่อนายขุนกิริยา ขุนกิริยานี่ก็เป็นนายอำเภอองครักษ์เขาเรียกว่าร้อยตรีขุนกิริยาเขาเรียกว่านายอำเภอมือปราบแต่ก่อนนี้ในบึงพระอาจารย์นั่น เขาเรียกว่าขโมยขโจรมากมายก่ายกองนะ เมื่อหลวงพ่อหนู ท่านออกจากตำรวจแล้วก็มาเข้ามาบวชเลย ท่านบวชที่วัดอินทารามหรือวัดบางแตน ซึ่งมีหลวงพ่อจาด วัด บางกระเบาเป็นอุปชา อาจารย์แปะเป็นคู่สวดเป็นกรรมวาจานี่พอบวชเสร็จแล้วท่านก็ ย้ายมาอยู่ที่วัดนี้ เพราะว่าตระกูลเดิมแล้วพ่อแม่ของท่านอยู่ที่นี่ ตระกูลเดิมของหลวงพ่อหนูนะเกสโลเนี่ย ตระกูลเดิมท่านอยู่ที่นี่ ท่านก็มาบวชอยู่ที่นี่ก็วัดนี่ก็เรียกกันละจะมีแต่คนเจ็บคนตาย งูกัดบ้างอะไรบ้างมารักษาทันบ้างไม่ทันบ้างสมัยนั้นท่านยังไม่ทันอาจารย์ฟ้อน อาจารย์ฟ้อนยังไม่ได้มาเป็นครูบาอาจารย์ ก็บอกว่าวันหนึ่ง ขุนกิริยาก็นึกถึงหลวงพ่อหนู ท่านเป็นนายอำเภอองครักษ์ ก็ได้ล่องเรือลอยมาเรื่อยมากว่าจะมาพบหลวงพ่อหนู หลวงพ่อหนูกำลังรักษาคนงูกัดอยู่ พอมาถึงประมาณสัก2 โมงหรือ3 โมงเช้า อาจารย์ฟ้อนไม่เห็นอาจารย์หนูรักษา คนงูกัดอยู่ท่านก็บอกโอ้ยไอ้ท่านหนู รักษาอย่างนี้คนตายหมด เดี๋ยวอาจารย์รักษาให้ ท่านก็หยิบ พิษงูที่คนถูกกัด2 ที 3 ทีแล้วก็หายอาจารย์หนูก็ยอมตัวเป็นศิษย์อาจารย์ฟ้อนก็อยู่กับอาจารย์หนูตลอดมา จนอาจารย์ฟ้อนละสังขารไป ด้วยเวลา 5-6 ปีมาอยู่กับหลวงพ่อหนูนี่ ก็มาช่วยประสิทธิ์ประสาทสอนวิชาขวางเข็มบ้างตอกเพดานบ้างรักษาโรคต่างๆบ้าง ที่บุคคลทั้งหลายที่จะเป็นไปแล้วจะเป็นโรคมาหาท่าน ท่านก็ช่วยรักษาท่านก็ช่วยดูแลให้หาย เพราะฉะนั้นในที่นี้เมื่อสมัยก่อนมันเป็นกุฏิ2 ชั้นใหญ่ๆยะฟ้าง เพราะว่าคนไปคนมาเมื่อต้องอาศัยค้างคืน จะเดินทางเช้าเย็นกลับไม่ได้ เพราะต้องมาหุงข้าวกินกันที่นี่มาพักที่นี่มานอนที่นี่เยอะ มือเดือนเดือนนึงก็เป็นร้อยคนเนี่ย เป็นร้อยๆมาพักอยู่ชั้นบนชั้นล่าง เพราะอาจารย์ฟ้อนนั่นก็เขาเรียกกันสมัยนั้นเขาจะเรียกหลวงพ่อฟ้อนหลวงปู่ฟ้อนเรียกว่าคุณพ่อ คุณพ่อฟ้อนดีสว่างเขาเรียกว่า เป็นอาจารย์ผู้วิเศษ มาประสิทธิ์ประสาทคนแถบนี้ก็ นับถือท่าน ว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์มาช่วยชีวิตคน เช่นงูกัดก็ดีหมาบ้ากัดก็ดีไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอรักษา
ครับ
อะไรต่างๆนั้น
แล้วเรื่องของหลวงพ่อหนูกับผงสมเด็จเสด็จนี่ยังไงครับท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟังบ้างไหมครับ
ก็เคยนะท่านก็ปรารภเฉยๆท่านก็ไม่เชิงเล่านะ
เออเออ
ท่านว่าท่านก็เขียนทั้งคืนท่านก็สวดมนต์ไหว้พระ เอาบาตรไปตั้งไว้กลางแจ้งอะไรพันนั้นน่ะแล้วก็มีผง มาเช้ามาก็มีผงอยู่ในบาตร ที่ท่านเอามาทำพระแจก ซื้อที่ดินมูลนิธิ ตั้งเป็นมูลนิธิเอาไว้ หน้าวัดที่ทางเข้าเนี่ย
อ๋อ
ผงนั้นแหละที่มาทำเขาเรียกว่าผงเสด็จ
อ๋อ
ท่านก็เอาไปตั้งไว้ก็เช้าท่านก็ไปเก็บท่านไม่ให้ใครหรอกนะ หลวงพ่อนี่ จะทำอะไรก็ทำโดยมือของท่านเองทั้งหมด แม้แต่พระผงพระอะไรเนี่ยไม่มีใครมาทำท่านจะทำท่านคนเดียวองค์เดียว
แล้วที่มาที่ไปของการสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นี้มีที่มาที่ไปยังไงครับ
อ๋อมีที่มาที่ไปท่านก็เคยปรารภ กับลูกศิษย์ หรือว่าอาตมาด้วย ว่าเส้นทางเนี้ย ท่านอยากจะสร้างพระองค์ใหญ่ๆหลวงพ่อโสธรท่านยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านบอกว่าถ้าหลวงพ่อ
ใครเป็นคนพูดครับพระอาจารย์หนู
สิ้น พ่อหนูเป็นผู้ปรารภกับลูกศิษย์หลายๆคน ก็บอกว่าทางเนี้ยมันจะเป็นทางผ่านจากองครักษ์ไปหลวงพ่อโสธร แล้วทางด้านกงก็จะไปลำลูกกาท่านเคยปรารภไว้ เพราะกรุงนี้เป็นหนทางสามแยก ท่านอยากจะสร้างหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ๆไว้ให้คนสักการะให้คนบูชาผ่านไปมายกมือไหว้ มันก็เกิดบุญแล้วเขาเรียกว่าเป็นพุทธานุสติ ท่านเคยปรารภไว้อย่างนั้น ทีนี้เกิดสร้างขึ้นมาก็อาตมาเองก็ปรารภกับอาจารย์เอกอาจารย์เอกใหญ่นะ แล้วก็ลูกศิษย์หลายๆคนว่าอยากจะสร้าง ขึ้นมาตามเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ อาจารย์เอกก็ตกลง ช่วยกันหาจตุปัจจัยหาเจ้าภาพมาช่วยกันก่อมาช่วยกันสร้าง เพื่อจะให้สำเร็จวัตถุประสงค์ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านปรารภเอาไว้ในช่วงนี้
ครับ รบกวนพระคุณเจ้าครับผมอยากทราบว่าพระอาจารย์หนูเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลอะไรไว้บ้างแล้วตอนนี้ทางวัดเนี่ย ในสมัยที่ท่านมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยเหลืออะไรบ้างครับ
วัตถุมงคลของพ่อหนูที่ท่านเริ่มสร้าง เป็นกิ่งของหลวงพ่อพระพุทธโสธร คือว่าหลวงพ่อท่านสร้างเป็นถวายเป็นพุทธบูชา ให้แก่หลวงพ่อ พุทธโสธร นี่รุ่นหนึ่งนะรุ่นแรกแล้วก็มารุ่นหนึ่ง กิ่งหลวงพ่อหนูเขาเรียกว่าหนูเกสโล สร้างรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นสองก็ได้แต่ท่านเขียนไว้ว่าหนึ่งหนูเกสโลข้างหลัง สร้างประมาณ199องค์ แล้วก็มารุ่นที่สามเป็นเนื้อผง เป็นเนื้อผงกระตุดข้างหลังสามดอกแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมกระตุดสามดอกเพราะรุ่นนี้ท่านสร้าง เพื่อ ซื้อที่ดินมูลนิธิทำมูลนิธิเอาไว้ให้วัดสุนทรวชิตารามหน้าวัดที่เรา ผ่านไปผ่านมาหรือว่ารถที่วิ่งไปวิ่งมานั้นด้วยบารมีของหลวงพ่อหนู ที่ท่านสร้างพระแล้วก็ตอกเพดานเอาเลือดมาสักให้บรรดาลูกศิษย์ องค์ละ400 บาท นะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็หายากแล้ว
ในวัดเหลือไหมฮะ
ในวัดไม่เหลือแล้วและ
พระกิ่งไม่เหลือแล้วเหรอฮะ
พระกิ่งยังเหลือรุ่นสองนะ
อ๋อ
รุ่นสองรุ่นหนึ่งหายาก เพราะฉะนั้นท่านใครจะเป็นเจ้าของที่ดิน1 ไร่400 บาทท่านก็จะให้พระหนึ่งองค์ ถ้าผู้หญิงท่านก็จะให้เป็นแบบรูปสมเด็จนางพญา ถ้าเป็นฆราวาส เพศชายเขาจะให้สี่เหลี่ยมมีกระตุด3 ดอกเช่นกัน แล้วก็ต่อมาปีพ.ศ. 2522ท่านก็สร้างอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นว่าหนูเกสโล หนูเกสโลมีเนื้ออาปาก้า
เหรียญเหลืออะไรครับ
กิ่งนะ
อ๋อ
กิ่งเนื้ออาปาก้าหนูเกสโล แล้วก็ เหรียญหลวงพ่อโสธร2หนูเกสโลแล้วก็ทองเหลืองหนูเกสโล2หนูเกสโลเหมือนกันแล้วก็มีเหรียญ ที่จะสร้างเมื่อพ.ศ. 2522เหรียญที่ว่าวัตถุมงคลของท่านที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ยังเหลืออยู่พวกเหรียญ พวกกิ่งก็ยังพอเหลืออยู่ในปี 2522 แต่ 09 หาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเหรียญหลายรุ่นที่ท่านสร้างไว้ ที่ปรากฏอยู่กับอาตมานี่ก็มีบางรุ่นหรือว่าบางส่วน
พระคุณเจ้าครับขออนุญาตครับเรื่องของประสบการณ์เหรียญหลวงพ่อหนูนี่มันเป็นยังไงครับพระคุณเจ้าเคยได้ยินไหมหรือว่าเคยมีใครมีประสบการณ์กับเหรียญหลวงพ่อหนูบ้างไหม
ได้ยินบ่อยได้ยินมาก แต่อาตมาจะพูดหรือว่าจะบอกไปมันก็เดี๋ยวจะ ไม่ถูกต้อง
ครับ
ญาติโยมทั้งหลายก็จะหาว่าเรามาโอ้อวด ยกย่องครูบาอาจารย์ทีนี้ให้
ครับ
ฆราวาสหรือว่าลูกศิษย์เก่าของหลวงพ่อหนู ท่านมาพูดเองว่าประสบการณ์ ของท่านน่ะ มีอะไรบ้าง
ท่านคือใครครับ
คือหมวดสวัสดิ์ เอมอมร ที่เคยเป็นตำรวจอยู่หัวหมาก ท่านก็ตามหาเหรียญหลวงพ่อหนูอยู่ตลอดเวลาจนมาพบว่าอยู่วัดบึงพระอาจารย์แห่งนี้เพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพร
ท้ายนี้อยากให้หลวงพ่ออวยพรลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ฟ้อนดีสว่างและลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์เอกใหญ่ด้วยครับ
ในโอกาสนี้นะอาตมาก็ขออำนวยอวยพร ขอคุณบารมีของครูบาอาจารย์ทั้งหลายเช่นอาจารย์ฟ้อนดีสว่าง หลวงพ่อหนูเกสโลและเกจิอาจารย์ทั้งหลาย ที่ปารภอยู่ในสถานที่นี้ก็ดีสถานที่ไกลก็ดีที่ไกลก็ดี ขอครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นขอหมู่เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นจงมาปกป้องคุ้มครองรักษาคณะศิษย์ของอาจารย์เอกก็ดีของหลวงปู่หนูก็ดีของหลวงปู่ก้อยก็ดี และทั่วๆไปลูกศิษย์ทุกคนก็ดีขอให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนั้น ปกป้องคุ้มครองรักษาทำกิจการงานใดโดยสุจริตธรรมโดยชอบธรรมแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยคุณธรรม ในจิตในใจของครูบาอาจารย์ที่ท่านปรารภไว้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญเป็นผู้มีอายุ เป็นผู้มีวรรณะสุขภาระปฏิภาณธรรมสารสมบัติโดยจนทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอ